สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ วันนี้ที่พามาดูที่ดินในเมืองจันทร์นะครับ ผมเป็นแปลงที่แบ่งล็อกขายนะครับ ก็ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับ แยกแมคโครเข้ามาลาซานเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ไม่แออัดนะครับ แล้วก็มีบ้านใกล้เรือนเคียง <coughs> ไฟฟ้านะครับ ถนนคอนกรีตเข้ามานะครับผม ก็ถนนกว้าง เจ็ด เมตรนะครับ ที่ดินก็เหลือล็อก แปดสิบกว่าวานะครับ แปดสิบสอง วา แล้วก็ แปดสิบ วานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นมีลำรางน้ำนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น สี่สิบกว่าวานะครับ เกือบ ห้าสิบ วา เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ หากใครหาที่ดินเปล่านะครับ เพื่อปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ พิกัดอยู่ซอยริมน้ำสองนะครับ ผมแยกแมคโครเข้ามาลาซานนะครับ สนใจนะครับก็ติดต่อนะครับ ทักมาหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า นะครับ ติดต่อมาได้ที่ที่โดยตรงนะครับผม แปลงนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง ล็อกนะครับ ที่เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ อีก สอง ล็อกนะครับ แปดสิบ วานะครับ สนใจนะครับผมโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า สวัสดีครับ